ภูมิธรรมลั่นกินข้าว10 ปีแล้วท้องไม่เสียขอปิดตำนานข้าวเน่าวอนอย่าใช้จินตนาการนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะให้สัมภาษณ์ถึงกรณีวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้ลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ตรวจสอบข้าวจากโครงการจำนำในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและทดลองรับประทานวันนี้ท้องไม่เสียหรือไม่ว่าไม่เสียโอ้โหสบายมากนายภูมิธรรมกล่าวต่อว่าเป็นการตรวจคุณภาพข้าวชิมแล้วไม่มีกลิ่นไม่มีความรู้สึกว่าจะกินไม่ได้ความหอมอาจจะลดลงไม่เหมือนข้าวใหม่แต่ความนุ่มนวลไม่มีปัญหานายภูมิธรรมได้กล่าวว่านอกจากนี้ตนยังได้เข้าไปตรวจกองข้าวเพื่อไม่ให้มีการจินตนาการไม่ว่าจะแก้ปัญหาไม่ได้เรื่องนี้เราพยายามทำให้เรื่องต่างๆของประเทศจบลงด้วยดีค่ะและจะนำเงินกลับเข้าประเทศได้อย่างน้อยถ้าประมูลได้ราคามาตรฐาน 17-18 บาทจะมีรายได้เข้าถึง 200-400 ล้านบาทผู้สื่อข่าวถามว่าการดำเนินโครงการในส่วนนี้จะส่งผลต่อการรื้อฟื้นคดีโครงการจำนำข้าวมาพิจารณาใหม่หรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าเรื่องนั้นไม่ใช่เป้าหมายของตนขอย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปิดตำนานไปแล้วส่วนในทางคดีจะเป็นอย่างไรไม่ใช่ภารกิจของตนค่ะนายภูมิธรรมกล่าวต่อว่าสำหรับผู้ส่งออกรายใหญ่2รายคือนครหลวงกับธนสรรรวมถึงผู้ส่งออกข้าวหลายรายในจังหวัดสุรินทร์ได้มาร่วมตรวจสอบด้วยต่อกันที่มาริษบอกทักษิณคุยชนกลุ่มน้อยในเมียนมาประสานเองไม่เกี่ยวกับรัฐบาลย้ำจุดยืนไทยทำตามกรอบอาเซียนนายมาริษเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศค่ะได้กล่าวถึงการทำงานว่าต้องขอคุยกับทางกระทรวงก่อนและเมื่อได้รับโจทย์ที่นายกรัฐมนตรีมาแล้วเรื่องงานด้านต่างประเทศค่ะก็เป็นเรื่องของประชาชนด้วยส่วนที่มีสื่อโซเชียลในเมียนมาเสนอข่าวทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นไปพูดคุยกับคนกลุ่มน้อยในเมียนมาได้มีการตรวจสอบหรือไม่นายมาริษค่ะกล่าวว่าตนเพิ่งได้ข่าวเหมือนกันซึ่งในเมียนมาต้องยอมรับว่าท่านทักษิณเป็นคนที่กว้างขวางและเมื่อถามย้ำว่าได้มีการพูดคุยส่วนตัวเกี่ยวกับรัฐบาลหรือไม่นายมาริษค่ะย้ำว่าไม่เกี่ยวกับรัฐบาลอย่างที่เราบอกก็เพิ่งทราบเรื่องและยอมรับค่ะว่าที่ผ่านมาเราเป็นตัวกลางในการเจรจาซึ่งเราก็ดำเนินการตามกรอบของอาเซียนส่วนแนวทางที่นายทักษิณพูดคุยตรงกับแนวทางของกระทรวงการต่างประเทศหรือไม่นายมาริษค่ะกล่าวว่ายังไม่เห็นเพิ่งได้ยินจากข่าวจึงไม่ทราบในรายละเอียดพิชัยตอบไม่ชัดแก้กฎหมายแบงก์ชาติขอดูอีกทีพร้อมขับเคลื่อนนโยบายการเงินการคลังนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะเปิดเผยถึงโปรเจกต์ของรัฐบาลด้านเศรษฐกิจจากนี้จะมีอะไรบ้างว่าตนคิดว่าทุกคนทราบผลลัพธ์ดีอยู่แล้วและเห็นถึงปัญหาเหมือนกันหมดเพียงแต่ทุกคนมองปัญหาและวิธีแก้ปัญหาที่แตกต่างกันส่วนจะมีการพูดคุยปัญหากับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือไม่นายพิชัยค่ะกล่าวว่าเป็นเรื่องปกติที่ต้องมีการพูดคุยกันซึ่งเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของตนค่ะร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยผลักดันให้เครื่องจักร2เครื่องทั้งนโยบายการคลังและนโยบายการเงินให้สอดคล้องและเดินไปในทิศทางเดียวกันส่วนมองเป็นเรื่องยากหรือไม่ที่จะมีการพูดคุยกับผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนายพิชัยค่ะกล่าวว่าตนเชื่อว่าผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะคุยด้วยข้อเท็จจริงและเหตุผลค่ะขณะที่กระแสข่าวการแก้ไขกฎหมายในธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลนายพิชัยค่ะกล่าวว่าตนมองว่าเรื่องนี้มาดูกันอีกทีดีกว่าว่าใช่ปัญหาหรือไม่ และที่มีกระแสต่อต้านเนื่องจากมองว่าธนาคารแห่งประเทศไทยควรเป็นอิสระนายพิชัยค่ะกล่าวว่าก็เป็นธรรมชาติและทุกคนต้องมีความเห็นต่างแต่ถ้าคุยกันแล้วตกผลึกได้ตนก็เชื่อว่าความเห็นต่างจะค่อยๆแคบลงทั้งนี้ค่ะในฐานะรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจและมองว่าธนาคารแห่งประเทศไทยควรอยู่ภายใต้กำกับของรัฐบาลหรือว่าเป็นอิสระนายพิชัยค่ะกล่าวว่าจริงๆท่านก็อิสระอยู่แล้วในเรื่องของนโยบายการเงินซึ่งตนมองว่าความอิสระนั้นก็มีมาตลอดและสามารถกำหนดและตัดสินได้ด้วยวิจารณญาณรวมถึงคนที่มาเข้าร่วมตัดสินนโยบายซึ่งทั้งหมดค่ะก็เป็นไปเพื่อสนับสนุนนโยบายของภาครัฐด้านสุทินสั่งทัพภาคที่ 2 นำกำลังพลเข้าช่วยเหลือประชาชนมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์กำชับทุกทัพภาคเฝ้าระวังภัยธรรมชาตินายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่านายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งให้แม่ทัพภาคที่ 2 นำกำลังทหารพลค่ะกว่า 200 นายพร้อมอุปกรณ์และเครื่องมือช่างลงพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูช่วยเหลือผู้ประสบภัยพายุฤดูร้อนเข้าพื้นที่หนักที่สุดในรอบ 70 ปีและมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนผู้ที่ประสบภัยในเบื้องต้นนายจิรายุค่ะได้กล่าวต่อว่าขณะนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะอยู่ระหว่างการมาเยือนที่ประเทศมาเลเซียโดยจะกลับถึงกรุงเทพมหานครในวันนี้จากนั้นค่ะจะมีการลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจกำลังพลที่จะเข้าช่วยเหลือประชาชนทันทีปิดท้ายกันที่รวบเพิ่ม 2 ชาวจีนตัวการวางแผนชี้เป้าตำรวจไทยอุ้มรีดเงินนักท่องเที่ยวจีน 2.5 ล้านเร่งจับกุมอีก 3 รายความคืบหน้าการติดตามจับกุมตำรวจร่วมมือกับชาวจีนค่ะวางแผนอุ้มรีดเงินผู้เสียหายชาวจีนจากโรงแรมย่านประชาสงเคราะห์ 2 เพื่อนำไปรีดไถเงินจำนวน 2.5 ล้านบาทซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะตำรวจได้มีการออกหมายจับผู้ต้องหารวม 10 คนและทยอยจับกุมผู้ร่วมขบวนการตามหมายจับอีก 5 คนซึ่งในจำนวนนี้มีตำรวจในและนอกราชการไปเกี่ยวข้องด้วยจากการสอบปากคำผู้ต้องหาค่ะให้รับสารภาพว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการนี้โดยถือว่านายหยางและนายหลิงซูคือผู้บงการตัวสำคัญโดยนายหยางค่ะจะรับโอนเงินสกุลดิจิทัลมาจากผู้เสียหายและนำเข้ากระเป๋าเงินดิจิทัลของนายหลิงซูและทำธุรกรรมแปลงเงินเป็นเงินบาทและส่งโอนต่อและโอนส่งต่อไปยังผู้ร่วมขบวนการรายละ 100,000 ถึง 700,000 บาททั้งนี้ข้อมูลการออกหมายจับผู้ต้องหาในขณะนี้มีผู้ต้องหาตามหมายจับรวมทั้งสิ้น 10 คนค่ะหลังจากที่พบว่ามีผู้ต้องหาตามหมายจับ 2 คนเป็นบุคคลคนเดียวกันหลังจากทำพิสูจน์ทราบอย่างละเอียดแล้วโดยล่าสุดค่ะจับกุมผู้ต้องหาไปแล้ว 7 คนยังมีผู้ต้องหาที่หลบหนีอีก 3 คนค่ะคือจ่าสิบตำรวจตรีวีรยุทธ์หรือจ่าแจ็คตำรวจสน.พญาไทและนายเจียนเปียวชาวจีนหนีอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านและนายณัฐพงศ์ค่ะซึ่งได้ประสานขอเข้ามอบตัวในวันพุธนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNN Breaking News